เสียงแล้วครับ
แจ๋วดูดิ
โอ้ เดี๋ยวนะจากนั้น มีไม้หน้าสามให้อาจารย์ฮัทไหมคะ
นั่นน่ะสิว่านั่นแหละ
วันนี้คุณเตียงมาทำอะไรพวกเรา รับฟังบ้างคะวันนี้หมายเลข4อย่างไร เชิญเลยค่ะเชิญเลย อาจารย์ฮัทห้ามขัดจังหวะแล้ว เชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์ฮัทอาจารย์อ้อม อาจารย์จรอาจารย์ไทยนะคะแล้วก็ ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาในหัวข้อ มารดาจักรวาล ดูยิ่งใหญ่มากเลยนะ ก็ คำว่าแม่นะคะพอฟังดูว่านึกถึงคำว่าแม่เนี่ย รู้สึก ถึงความรักความรักความรักที่แบบว่าไม่มีขีดจำกัดไม่มีเรียกว่าความรักที่ บริสุทธิ์เป็นรักแท้เป็นรักที่ไร้เงื่อนไขจริงๆรักที่มีแต่ความเมตตาปกป้องคุ้มครอง แท้ รู้สึกถึงแม่ที่ แข็งแกร่งมีความอดทน เพื่อลูกทำอะไรได้ทุกอย่างเพื่อลูก เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ เรียกว่าเป็นรักที่ปราศจากเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นเลย นะอันนี้ก็ วันนี้ก็จะมา แบ่งเป็น3 section นะคะก็คือ section แรกก็คือ พูดถึงในฐานะที่เราเป็นลูกแล้ว แม่ที่มีต่อเราอะค่ะ แม่ ก็คงไม่มีใครปฏิเสธนะว่า ทุกคนนะมีแม่ แล้วก็แม่เนี่ยก็ทำอะไรได้อย่างเพื่อลูกเสมอ section ที่2ก็คือในฐานะที่ตัวเราเป็นแม่แล้วเราก็มีลูก แล้วก็ section ที่3ก็คือแม่ไกอา แม่มารดาแห่งจักรวาลนะคะ จะพูดถึง section แรกก่อนก็คือ แม่ คือตั้งแต่เล็กๆอะค่ะก็เท่าที่จำความได้นะ แม่ แม่เป็นคนจีนนะแล้วก็ เรียกว่ามาจากเมืองจีนเลยอะเป็นคนต่างด้าว พูดภาษาไทยก็ไม่ชัด อืม แต่แม่ทำทุกอย่างแม่ขยันมาก เรียกว่าทำทุกอย่างเพื่อลูกจริงๆคือบ้านเราอะก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าจะเรียกว่ายากจนก็ได้นะ แต่แม่ก็ เขาเรียก หาเช้ากินค่ำอะ ก็ค้าขาย ค้าขายเล็กๆน้อยๆ ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะไปสำเพ็งก็ไปซื้อ เขาเรียกอะไรอะซื้อของมาขายอะค่ะ ของก็เล็กๆน้อยๆขนมขนมชั้นเอยลูกชุบเอย มะยมเสียบอะไรพวกเนี้ยหรือว่าหอยหลอดสมัยก่อนนะหรือว่าแม้กระทั่ง โรตีสายไหม ก็เอามาขาย ก็เก็บเล็กผสมน้อยเพื่อที่จะเลี้ยงลูก แล้วก็ อันนี้คือเห็นความสำคัญเห็นความเขาเรียกความ เขาเรียกว่าความอะไรความที่แบบ เพื่อลูกอะทำอะไรก็ได้ที่เพื่อลูกอะ ขายของไม่พอก็มีการเย็บเสื้อผ้าอีกรับเย็บเสื้อผ้า ขณะที่ขายของไปด้วยก็รับเย็บเสื้อผ้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นแม่ทำเป็นประจำก็คือการสวดมนต์ไหว้พระพระองค์แรกหรือว่า เขาเรียก เอาเป็นว่าคือตั้งแต่ จำความได้ก็คือเห็นเป็นเจ้าแม่กวนอิมอะค่ะเจ้าแม่กวนอิมที่แม่เนี่ย จะ สวดมนต์ ทุกเช้าทุกเย็น ไหว้พระสวดมนต์ทุกเช้าทุกเย็นแล้วก็แม่ก็จะกินเจตลอดเลย อันนี้คือเป็น อะไรที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกค่ะว่ามีการ สวดมนต์อะไรแบบเนี้ยก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่า เวลา ใกล้จะ ต้องจ่ายค่าเล่าเรียนอะไรแบบเนี้ยแม่ก็จะ ค้นในตู้ตามซอกตามมุมเศษเล็กเศษน้อยเศษตะตังแล้วก็มารวบรวมเพื่อที่จะเป็นค่าเทอมเนี่ยให้ลูก แล้วก็ แม่นี่ทำทุกอย่างเพื่อเราจริงๆเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบว่า เป็นวันตรุษจีนแล้วเราก็ร้องไห้ร้องไห้เพราะว่าเห็นเพื่อนๆเนี่ยได้ไปเที่ยวเขาดินแต่เราไม่ได้ไปเพราะว่าแม่ไปไม่ถูก แล้วก็ร้อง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 จนแบบ แม่ก็เอาไงดีอ่ะก็เลยต้อง จ้างรถสามล้อรถตุ๊กตุ๊กนะคะแล้วเพื่อที่จะไปเขาดินพอไปเขาดินพอไปถึงแล้วเนี่ย เขาดินก็ใกล้ปิดแล้ว แล้วพอเข้าไป ไอ้ความที่แม่อ่านหนังสือก็ไม่ออกไม่รู้ทางเข้าตรงไหนทางออกตรงไหน ก็คือยืนอยู่ตรงประตูนั่นแหละคือเข้าไปในประตูแล้วอ่ะก็คือเก้ๆกังๆอยู่ตรงนั้นน่ะก็คือไปไหนก็ไม่ถูก แล้วถ้าจะเดินไปที่อื่นเนี่ยเดี๋ยวจะหาทางออกไม่เจอก็จำได้แต่ว่าประตูตรงนี้นะเป็นประตูที่เป็นทางออก ถ้าไปประตูอื่นแล้วเนี่ยหรือว่าเดินไปทางอื่นก็ จะออกไม่ถูกนั่นแหละ นี่แหละคือเรียกว่าแม่ทำให้เราทุกอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พอ อันนี้พอโตเป็นวัยรุ่นแล้วก็มีแฟน ซึ่งแม่เนี่ยเป็นคนจีนคนจีนสมัยก่อนเนี่ย ก็ จะบอกว่าถ้ามีแฟนคนไทยเนี่ย ไม่ต้องมาหาแม่อีกเลยนะก็คือออกไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ ไอ้ความที่ลูกแบบเป็นวัยรุ่นนะก็ มีความรักพอมีความรักแล้วบังเอิญก็คนที่เรารักอะก็เป็นคนไทย แล้วซึ่งแม่ก็ไม่ชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วสำหรับคนไทย ไม่ว่าคุณจะดีอะไรยังไงอันนี้คือคนจีนสมัยก่อนนะจะมีความรู้สึกแบบนั้นซึ่งก็ไม่ใช่ว่าคนไทยไม่ดีนะคนไทยอ่ะ ทุกคนนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นคนอะไรอ่ะมันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี นั่นแหละแล้วพอดีบังเอิญเนี่ยเราก็ไปชอบคนที่แม่บอกว่าเป็นคนไทยแม่ก็จะไม่เอา แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ก็คบกันอยู่สักพักหนึ่งแล้ว ช่วงนั้นน่ะ ก็คือ ก็อกหักก็คือแฟนคนนี้เขาก็ เรียกว่าทิ้งเราไปว่างั้นเถอะ เสร็จแล้ว ลูกด้วยความที่ อกหักนะ ถ้าใครที่เคยอกหักก็จะรู้ถึงความรู้สึกว่า กินไม่ได้นอนไม่หลับไม่ทำอะไรเลย อันเนี้ยพอแม่เห็นความรู้สึกของเราแม่ ก็เป็นทุกข์กับเราไปด้วย แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เหมือนกับเป็นการเสกหรือ manifest อะไรก็ไม่เข้าใจนะคือมีความรู้สึกว่าข้างในเราอะบอกกับตัวเราเองว่าเดี๋ยวแฟนคนนี้ก็ต้องกลับมา มีความมั่นใจแบบสุดๆเลยว่าเดี๋ยวเขาต้องกลับมาแน่ๆ แล้วก็เป็นดังนั้นก็คือเขากลับมา พอเขากลับมาปุ๊บเนี่ย แทนที่แม่จะไม่ชอบเขาตอนเนี้ยแม่ดีใจ ดีใจที่เห็นลูกอะมีความสุขเนี่ยแหละก็คือความรักของแม่ที่มอบให้กับเราคือแม่ทำทุกอย่างอะเพื่อเรา แม้แม่จะไม่ชอบแต่แม่ก็สามารถปรับตัวได้เพื่อลูกเนี่ยอันนี้ก็คือ ในฐานะของความเป็น แม่ อันนี้พอมา ในความ อันนี้มา section ที่2ก็คือ ตอนนี้เรามาเป็นแม่ พอตัวเองมาเป็นแม่แล้วเนี่ย มันเป็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของคนเป็นแม่ซึ่งมี ลูกน้อยๆอยู่ ในครรภ์เราอ่ะเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากๆเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์ที่แบบ เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ มีเด็กตัวน้อยๆอยู่ในท้องเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเขาเกิดมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่มาเป็นความสุข เป็นความสุข เป็นอะไรที่แบบความรักที่เรามอบให้เขาอะ เรา ทุกอย่างอะเราสามารถทำเพื่อเขาได้หมดเลยอะอันเนี้ยก็คือความรักที่เรามอบให้กับลูก แต่ถามว่า ความรัก ถามว่าการเลี้ยงลูกเนี่ย เหนื่อยไหมจะบอกว่า ถ้าพูดกันแบบบ้านๆก็คือ เหนื่อยชิบเป้งเลยอะไรประมาณนี้โคตรเหนื่อยเลยอ่ะการเลี้ยงลูกเนี่ยถ้าคนที่เป็นแม่เนี่ยจะรู้เลยว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยเป็นอะไรที่เหนื่อยมากแต่ว่ามันเหนื่อย บนความสุข เหนื่อยบนความรัก ซึ่งมันก็ ยอมเหนื่อย ค่ะแล้วก็ ทีนี้ ก็จะ เรามีลูก3คนนะ ก็ลูกแต่ละคนเนี่ย มันก็มีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง มันก็มีคู่หนึ่งอ่ะที่เขา ไม่ถูกกันแล้วเขาก็ทะเลาะกัน แล้วเขาก็ไม่พูดกัน อันเนี้ยก็ทำให้แม่ทุกข์ใจ แล้วก็เลยพยายามพูดกับลูกบอกว่า ทำไมอ่ะยอมน้องบ้างก็ได้ไหม หรือว่าบอกกับน้องคนน้องว่า ถ้าเราจะยอมพี่บ้างอ่ะจะได้ไหมเพื่อทำให้แม่ สักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาหลังๆเหมือน เขาโตขึ้นนะเขาโตขึ้นเขาก็มีความรู้สึกว่า คนพี่เนี่ย ก็ยอมที่จะง้อน้องคนน้องก็ ผ่อนคลายลง ก็ยอมพี่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วพี่อ่ะจะมาง้อน้องหรือว่ายอมน้อง คือเขาก็โตขึ้นอ่ะเขา ก็คงคิดได้อ่ะ บอก ถ้าเราจะทำเพื่อแม่ ทำไมเราจะทำไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ หลังๆเนี่ยคือณตอนนี้ณเวลานี้ ก็คือ เป็นอะไรที่บ้านเราอ่ะมีความสุขมากเลยเพราะว่า ทุกคนน่ะสามัคคีกันทุกคนรักกัน เวลาลูกๆมาเนี่ย จะแฮปปี้มากเพราะว่า หรือว่าคือลูกมาจะมาเกือบทุกเสาร์อาทิตย์นะหรือว่าไม่งั้นก็จะมาในช่วงที่วันเกิดพ่อวันเกิดแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกลูกทุกครั้งเลยบอกว่า ลูก อะไร ลูกไม่ต้องซื้อของขวัญอะไรมาให้แม่เลยนะ ของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดเนี่ย ก็คือ ลูกทุกคนน่ะรักกันลูกทุกคนเป็นคนดีแล้วก็ลูกรักกันทุกคนเนี่ยอันนี้คือของขวัญที่พิเศษสุดสำหรับแม่เลย เนี่ยค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็คือ อันนี้คือความสุขของแม่นะ ที่เป็นของขวัญล้ำค่าที่ลูกมอบให้กับแม่ สิ่งใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ ตระกูล รักเจ้าที่เรา รักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจาก ไปไกล แม้เพียงคืนวัน ให้กายเรา ใกล้กัน ให้ดวงตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมกัน ต่อกัน ใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนองจากอก อาหารของความอาทร แม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดี ให้เจ้ามี คนจะเป็น ความหวังของแม่ต่อไป จะมี เงินทอง ให้ลูกร่ำร้อง ร่ำร้อน ไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำดำอุ่น จากอก ให้ลูกดื่มกิน ขอบคุณ ขอบคุณความรัก ขอบคุณที่ลูกทุกคนรักกัน อันนี้คือของขวัญที่วิเศษสุดสำหรับแม่จริงๆ ต่อไปเป็น section 3นะคะ ก็คือ ความรักจากแม่ไกอา คือก่อนที่ จะเข้ามาในห้องจิตจักรวาล บอกตามตรงเลยว่า จริงจังไม่รู้จักคำว่าแม่ไก่อา แม่ไก่อาคืออะไร รู้จักแต่แม่ธรณี พอเข้ามา อ๋อ แม่ไก่อาก็คือแม่โลกของเรานั่นแหละ คือเราจะมีพ่อจักรวาลแล้วก็แม่ไก่อา แม่ไก่อา ก็คือโลกของเรานี่แหละ โลกของเราก็ประกอบไปด้วย ธาตุทั้งสี่ก็คือดินน้ำลมไฟ ดินก็คือผืนแผ่นดินที่เราเหยียบที่เราอยู่ นั่นแหละ น้ำก็คือมหาสมุทร น้ำทะเล แม่น้ำลำคลอง ลมก็คืออากาศที่หุ้มห่อโลกใบนี้ อากาศที่เราหายใจเข้าไปทุกวัน ไฟก็คือพลังงานจากทุกๆสรรพสิ่ง แม้แต่ แม่ไก่อาเองหรือว่า ทุกๆสรรพสิ่ง บนโลกใบนี้ ก็คือเป็นพลังงาน เป็นไฟ ฉะนั้นนะก็ เราจะไม่พูดถึงกำเนิดของแม่ไก่อานะคะ เราจะพูดถึงว่า แม่ไก่อาก็คือโลกของเรา เมื่อ แม่ไก่อาเกิดความสมดุล การเกิดความสมดุลเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็เกิดจากการที่ จิตใจของมนุษย์ที่มีความถี่สูง ไม่คิดลบ ก็คือมีแต่พลังงานบวก มีแต่ความรัก มีแต่ความ อะไร ความรักที่ส่งมอบให้กับแม่ไก่อานะคะ การที่แม่ไกอาเนี่ยจะเกิดความไม่สมดุลก็คือ การเกิดจากการที่จิตมนุษย์น่ะมีแต่ความถี่ต่ำคิดลบ อิจฉาริษยาแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น สู้รบ เข่นฆ่าประหัตประหารกัน หรือแม้กระทั่ง คือเป็นการสะสมอะที่ทำให้เกิดความไม่สมดุล จน แม่ไกอาเนี่ยหรือว่าจนเกิดเป็นภัยพิบัติภัยธรรมชาติ หรือแม้แต่สงครามที่เกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเนี่ย การที่จะให้เกิดความสมดุลหรือเกิดให้ แม่ไกอาของเราอะมีความสมดุลก็คือการที่เราเนี่ย พวกเรานี่แหละ ที่ทำให้ความถี่ของแต่ละคนน่ะมีความถี่หรือณตอนนี้คนส่วนใหญ่ทั่วทั้งโลกอะนะก็จะ ไม่ได้มีความถี่ที่สูงเหมือนกับ ในกลุ่มเล็กๆของเราอะ เอองั้นก็คือ เรียกว่าอะไรอะ ก็คือการมอบความรักอะค่ะ คือถ้าเราจะมอบความรักให้กับแม่ไกอาก็คือโดยการที่เราเนี่ย พาผู้คนเนี่ยที่อยู่นอกกลุ่มหรือว่าพาผู้คนทั่วไปทั้งหลายเนี่ยให้เกิดการตื่นรู้ เมื่อเขาตื่นรู้แล้วเนี่ย เขาก็จะเกิดความถี่ที่สูงแล้วก็ จะเกิดการมอบความรักให้กับแม่ไกอา หรือโดยที่เขาจะไม่ ปล่อยสารพิษหรือพลังงานออกไปในอากาศหรือว่าไม่ทำให้แม่น้ำลำธารเน่าเสียหรือว่าไม่เอาสารพิษเนี่ยลงไปสู่แม่ไกอาหรือสู่พื้นดิน นั่นแหละก็สิ่งสำคัญที่สุดของพวกเราที่จะต้องทำขณะนี้ก็คืออย่างที่เรานั่งสมาธิทุกวันแล้วเราก็มอบความรักส่งความรักให้กับทุกสรรพสิ่งมอบความรักให้ กับจักรวาลมอบความรักให้กับ พระแม่ไกอาหรือว่าทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย นั่นแหละก็คืออันเนี้ย ที่จะสามารถทำให้ แม่ไกอาของเราหรือโลกของเราอะ มีความอุดมสมบูรณ์กลับมาสู่ธรรมชาติสู่ ต้นกำเนิดเดิมที่ เคยอุดมสมบูรณ์นะคะ โอเคค่ะจบแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยสุดยอดมากเลยอ่ะโอ้ยเหนือความคาดหมายมากๆเลยอะ
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ลุ้นว่า
มาก
จะไหวไหมนะ
สั่นสะเทือนมาก ค่ะซาบซึ้งมากค่ะพี่เตียงจังแล้วก็ เรียกว่าไม่มีอะไรต้องพูดเพราะว่าทุกอย่างประจักษ์ในตัวเองอยู่แล้วแล้วก็พี่เตียงทำให้เรา รู้สึกได้เลยว่ามารดาจักรวาลนะคะอยู่ในตัว พี่เตียงจังเนี่ยอย่างชัดเจนเลยนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการยกความถี่ให้กับพวกเราทั้งห้อง ในวันนี้นะคะ อาจารย์นัทบอกว่าซาบซึ้ง อะไรนะเหนือความคาดหมายใช่ไหม นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
นะคะสุดยอดทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะในทุกครั้งที่พี่เตียงออกมานะคะ
ค่ะ
เริ่มพลาดหลายๆครั้งก่อนหน้านี้ก็เช่นกันพอครั้งนี้เนี่ยคือ โอ้โหสุดยอดเพราะมันคือรหัสของพี่เลยนะคะ อาจารย์ไทยมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะอาจารย์ไทย ไงบ้าง
ครับผม จะบอกว่าผมว้าวมากครับ โคตรโคตรว้าวกับคุณเตียงเลย ก็คือชอบในการเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบนะครับตั้งแต่ part 1 part 2 part 3ชอบในความไปสำเพ็งนะครับชอบในความ เก็บเศษสตางค์นะครับชอบในความสามล้อคือชอบอะครับคือฟังไปเนี่ยเอาจริงคือ ฟังไปก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆนะครับจริงๆจะบอกว่า คุณเตียงทำได้ดีมากครับวันนี้ผมพูดเลยว่า สั่นสะเทือนนะครับสั่นสะเทือนทั้ง หลายๆคนนะครับ สั่นสะเทือนจิตใจหลายๆคนได้เลยทีเดียว นะครับก็ ประทับใจครับประทับใจจริงๆนะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ ขอให้พลังแห่งความรักนะครับความเป็นแม่เนี่ยนะครับที่เราได้มอบให้กับลูกแล้วก็ความเป็นลูกที่ดีของแม่ หรือว่าจะเป็นความเป็นมารดาแห่งโลกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้ความรักของเราเนี่ย ได้เบ่งบานนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับคุณเตียงขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ